วัดอย่างนี้เรามาพักผ่อน เพื่อนคนไหนบ่นว่ากลุ้มใจว่าเอาไปกับฉันพามาวัดเนี่ย มาวัดมานั่งมาเงียบเงียบหรือมาสนทนาธรรมกับพระสงฆ์องค์เจ้า เพื่อปรึกษาปัญหาชีวิตเรียกว่ามาปรับปรุงชีวิตกันอย่างนั้นปรับปรุงชีวิตการปรับปรุงชีวิตนั้นต้องปรับปรุงด้วยธรรมะ ไม่ใช่ปรับปรุงด้วยการดูหมอด้วยการสะเดาะเคราะห์หรือด้วยการทำอะไรเสี่ยงเสี่ยงทายทายด้วยประการต่างๆอย่างนั้นไม่ชื่อว่าเป็นการปรับปรุงชีวิตอย่างถูกต้องแท้จริง เราจะมาปรับปรุงชีวิตมันต้องมาอย่างนี้มาปรับปรุงที่วัด มาฟังธรรม รับเอาธรรมะไปใช้ในชีวิตประจำวัน ทางวัดก็เตรียมพร้อมที่จะช่วยญาติโยม ในเรื่องธรรมะ ในเรื่องการฝึกจิต ในเรื่องการแนะแนวทางให้ญาติโยมได้รู้ได้เข้าใจในสิ่งทั้งหลายตามสภาพที่เป็นจริงว่าอะไรมันเป็นอะไร จิตใจจะได้สบายนี่เรียกว่าเรามาพักผ่อนที่วัด เพราะงั้นใครที่มีความวุ่นวายใจหรือว่ามันมึนหัวด้วยการงานมันหนักนี่หนักหัวหนักอึ้งนี่ที่เราพูดว่าแหมหนักหัวเต็มทีแล้วมันหนักด้วยอะไรความจริงไม่ได้หนักด้วยอะไรมันเพิ่มเป็นน้ำหนักขึ้นในหัวไม่ใช่ เราใช้ความคิดมาก แล้วมันมึนงง สมองมันทำงานหนักมันก็ล้ามันก็เหนื่อยสมองมันก็เหนื่อยเหมือนกันใจมันก็เหนื่อยเหมือนกันร่างกายก็เหนื่อยเหมือนกันมันเหนื่อยทั้งนั้นเราก็ต้องการพัก เมื่อมาพักก็ต้องทำใจให้มันว่าง จากสิ่งที่เราเคยหนักใจเราคิดอะไรในมันหนักเราไม่คิด เราได้ยินอะไรมันหนักเราไม่ได้ยิน เห็นอะไรมันหนักเราก็ไม่ให้เห็น อะไรที่มันจะเกิดความไม่สบายใจเราหนีจากสิ่งนั้น มานั่งหลับหูหลับตาใช่ไหมทำใจให้สงบด้วยการเจริญกรรมฐานภาวนา เจริญกรรมฐานก็คือว่าพักใจเรามาพักใจ เพื่อให้ใจเกิดความสงบขึ้นแล้วเราก็จะได้ กำลังเพิ่มขึ้น ถ้าพูดตามแบบเครื่องยนต์ก็เรียกว่ามาชาร์จแบตเตอรี่เพิ่มพลังงานให้มันอีกหน่อยหนึ่งสตาร์ทเครื่องจะได้ติดทันทีเพราะว่าใช้มานานแล้ว มันกำลังไฟมันไม่มีแล้ว น้ำอันนั้นก็ไม่มีแล้วเราก็เติมลงไป เติมแล้วก็มีกำลังไฟเพิ่มมีกำลังจิตสูงขึ้น สามารถจะแทงทะลุ ในอารมณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นรบกวนจิตใจนี่การมาในมุ่งอย่างนี้ เรามาวัดที่เรามุ่งมาอย่างนี้ ผู้ใดที่จิตใจหมกมุ่นอยู่กับงานการควรจะมาพักอย่างนี้แต่ว่าคนโดยมากก็ไม่ค่อยคิดอย่างนี้อีกอ่ะ พอหมกมุ่นเขาก็ไปเลี้ยงกันนะไปเลี้ยงกันดื่มเหล้าดื่มเบียร์ นั่งดูอะไรอะไรมันเพลินไปนี่มันไม่ใช่แก้นะ มันเพิ่มนะ เพิ่มความยุ่งยากทางจิตใจ เพราะว่าเราไปสนุกสนานร่าเริงอย่างนั้น เขาเรียกว่าเปลี่ยนอารมณ์เท่านั้นเองครั้งหนึ่งเราเคยมองตรงนี้มันรำคาญไปมองตรงนี้นะมองตรงนี้รำคาญมองตรงนี้ใช่ มันก็อยู่ในเรื่องรับรู้อารมณ์นั้นนั่นเอง ยังไม่ใช่เป็นการพักผ่อนอะไร แล้วการเปลี่ยนอารมณ์เนี่ย บางครั้ง เราเปลี่ยนไปในทางที่เพิ่มอะไร เพิ่มราคะ เพิ่มโทสะเพิ่มโมหะให้แก่จิตใจ เพิ่มความกำหนัดยินดีหลงไหลมัวเมาเพลิดเพลินในสิ่งนั้นนั้น แล้วมันก็เกิดปัญหาอีกเพราะว่าเราต้องจับจ่ายใช้สอย แล้วถ้าเราไปในที่ที่มันไม่มีสิ่งเหล่านั้นก็รำคาญอีกแต่ไปทำงานบ้านนอกบ้านนา ไม่มีแสงเสียงให้ดูก็รำคาญใจ เราก็ต้องมาหาสิ่งนั้น มาหาก็ต้องจ่ายเงินจ่ายทองเพื่อซื้อความสุขทางตาหูจมูกลิ้นใจไปซื้อสิ่งเหล่านั้นมาเงินมันไม่อำนวยก็เกิดเป็นปัญหาเกิดความทุกข์ถ้าคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเงินการทองมันเพลินไปสนุกมากไปในสิ่งยั่วยุเหล่านั้นเงินตัวไม่พอเอาเงินบริษัทไปใช้ก่อนพอเข้ามาตรวจบัญชีเงินขาดไปเยอะแยะขาดมากมาย แล้วคนบางคนฉลาดเอาไปมาทีละน้อยๆทีละไม่มากแต่ว่ามันหลายปีเขาไม่รู้พอรู้เขาแหมเป็นแสน เงินเป็นแสนแสนตายแล้วเอาเงินที่ไหนมาคืนให้เขาเพราะฉะนั้นก็ต้องออกจากงาน ออกจากงานก็ไม่พอเขาฟ้องเรียกค่าเสียหาย